ไอ เอส โอ เซเว่น เครื่องดื่มผลไม้พืชผักผสมชนิดผงครับ ใครก็ตามที่ไม่ชอบกินผัก ผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับ ประโยชน์เต็มซองครับผม เครื่องดื่ม ไอ เอส โอ เซเว่น ประกอบไปด้วย ผงพืชผักผลไม้ได้แก่ blackcurrant ส้มแมนดาริน องุ่นขาว องุ่นแดง สับปะรด แอปริคอต สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ เกรปฟรุต บิลเบอรี่ ข้าวสาลี แอปเปิ้ล มะเขือเทศ หน่อไม้ฝรั่ง ชาเขียว และบรอกโคลีครับ นอกจากนี้ยังมีผงเอลเดอร์เบอรี่ ผงแคนเบอรี่ และผงอะเซโรลา และยังมีกรดซิตริกอีกด้วยนะครับ กรดซิตริกคืออะไร กรดซิตริกเป็นกรดอินทรีย์ที่อ่อนแอ มักเกิดขึ้นตามธรรมชาติในการผลิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลไม้รสเปรี้ยว เช่นส้ม และมะนาว เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีรสเปรี้ยว จึงช่วยในการย่อยอาหาร หากรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม วิธีการรับประทานก็ง่ายมากครับ แค่ฉีกซองใส่น้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เขย่าให้เข้ากัน ดื่มได้ทันที ไอ เอส โอ เซเว่น เครื่องดื่มผลไม้พืชผักชนิดผง ถ้าไม่ดีไม่บอกต่อนะครับ